ล้างสารพิษสารเคมีออกจากร่างกาย ง่ายๆ ไม่ฟังจะเสียใจ หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ วันนี้ทราบไหมคะว่ามลภาวะทางอากาศเป็นพิษค่อนข้างมาก จากการที่เราสูดดมหายใจ หรือแม้กระทั่งเราสัมผัสกับเคมีอยู่ทุกวันจากอาหารการกินแล้วนั้น ยังทำให้เราเนี่ยสะสมสารพิษโดยที่เราไม่รู้ตัว การที่จะสังเกตสารพิษสารเคมีที่เข้าไปอยู่ในร่างกายได้ง่าย ๆ ดูจากตาขาวนะคะ ตาขาวตอนเป็นเด็กเนี่ยตาเราจะขาว แต่พอเรารับสารพิษสารเคมีเข้ามาในร่างกายมากๆ สิ่งที่ตามมาคือตาเราจะเริ่มเป็นสีเทา หรือบางคนถึงขนาดคล้ำเขียว นั่นแสดงว่าคุณมีปริมาณสารเคมีหรือสารพิษในร่างกายค่อนข้างมาก วิธีการแก้ไขง่ายแสนง่ายเลยค่ะ ก็คือใช้เห็ดสามอย่างขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนู เห็ดภูฏาน เห็ดนางฟ้า เห็ดหอมหรือเห็ดอะไรก็แล้วแต่นะคะ นานาชนิดได้เลย จากนั้นนำมาต้มรวมกัน เน้นซดแต่น้ำหรือจะใช้วิธีการดื่มแทนน้ำเลยก็ได้ ถามว่านานเท่าไหร่ สังเกตที่ดวงตาค่ะ ตาที่เขียวคล้ำหรือตาขาวที่เป็นสีเทาจะค่อยๆฟื้นฟูออกมา จนกระทั่งกลายเป็นสีขาวแล้วมีในตาแบบเด็ก อย่าลืมล้างสารพิษกันนะคะ หมอหมอกหมอยาทะลุมิติ